ครับสวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่ กองบังคับการตำรวจท่องเที่ยวนะครับ อยู่สุวรรณภูมินะครับ สนามบินสุวรรณภูมินะครับครับผมเดี๋ยววันนี้เรามาดูงานในเรื่องของสนามบอลหญ้าเทียมนะครับตอนนี้ กำลังดำเนินการปูหญ้าเทียมอยู่นะครับ ครับผมมาดูกันครับ ตอนนี้นะครับก็ดำเนินการวัดนะครับ และตอกลายนะครับ อันนี้เขาเรียกว่า center line นะครับ ที่เราขีดไว้ก็คือจุดกึ่งกลางนะครับระหว่าง ขอบคันหินฝั่งนี้นะครับแล้วก็วัดขอบคันหินฝั่งนู้นนะครับ แล้วก็จะมีลายที่เราต้องกำหนดนะครับก่อนตัดเส้นนะครับ การตัดเส้นขาวสนามฟุตบอลหญ้าเทียม ก็ต้องมีประสบการณ์ ค่อนข้างสูงนิดนึงนะครับเพราะว่าไม่นั้นจะผิดพลาดแล้วเนี่ยแก้ไขยากครับ งานหญ้าพอถึงขั้นตอนหญ้าแล้วเนี่ยงานการแก้ไขเนี่ยค่อนข้างยุ่งยากนิดนึง นะครับฉะนั้นงานตรงเนี้ย ต้องละเอียดแล้วก็มีการ วัดระยะเช็คระยะให้ ชัวร์ 100% นะครับ เรามาดูกันครับนี่ฮะตอนนี้ก็เริ่มดำเนินการวัดระยะนะครับ แสได้เท่าไหร่
ตรงนี้ 10.99 ครับ แบ่งครึ่งครับ
โอ้โอเค
ฝั่งสองฝั่งเท่ากันเลยครับพี่
โอเคครับ นี่ฮะก็หากึ่งกลางเขาเรียกว่า center line นะครับหากึ่งกลางเรียบร้อยนะครับ พอได้ระยะปุ๊บเราก็ จัดการในการหา center นะครับแล้วลากเชือกนะครับ ต้องลากเชือกนะครับทุกลายนะครับ งานโกก็เสร็จแล้วนะครับที่นี่ ดูงานไฟเรานะครับ งานไฟก็จะเป็นมาตรฐานแบบนี้นะครับ มาตรฐานของบริษัททีมเทิร์ฟนะครับ รอยท่อสาย CV นะครับใต้ดินนะครับ รอยใต้ดินนะครับ แต่อันนี้วางก่อนนะครับเพราะต้องเอาดินกบหินกบอีกทีหนึ่งครับ อีกส่วนหนึ่ง นะครับนอกจากสนามฟุตบอลหญ้าเทียมนะครับก็จะมีในเรื่องของลานกีฬาอเนกประสงค์นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนิดนึง ตรงนี้นะครับเป็นลานกีฬาอเนกประสงค์นะครับเป็นพื้นปูนหนา7 เซนนะครับเคลือบด้วยอะคริลิกนะครับ2 มิลนะครับแล้วก็ตีเส้นสนามเป็นสนามบาสนะครับแล้วก็ ไว้แบบเป็น สนาม ตะกร้อ แล้วก็ใช้อเนกประสงค์ทั่วไปนะครับผม ก็เทปูนแล้วเสร็จนะครับเหลือเราเวลาลงน้ำยาเคลือบอะคริลิกนะครับ ก็ต้องทำความสะอาดพื้นผิวให้สะอาดก่อนนะครับ ส่วนไฟเรียบร้อยหมดแล้วนะครับโคมไฟ เสาไฟเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ โอเคสวยงามนะครับ งานออกมานะครับส่วนตรงนี้เป็น พื้นที่จัดสวนนะครับจัดสวนนะครับไว้ออกกำลังกายไว้เดินเล่นนะครับของ กองบังคับการตำรวจท่องเที่ยวนะครับก็ดำเนินงานนะครับ เป็นอีกทีมหนึ่งครับอีกเจ้าหนึ่งนะครับ ตอนนี้ต่อหญ้าด้วยกาวเสร็จเรียบร้อยแล้ว นะครับ สนามก็ออกมาสวยงามครับ ระดับสวยงาม การเดินสายไฟที่นี่นะครับ ก็ค่อนข้างยุ่งยากเพราะว่าที่นี่นะครับ สังเกตว่าล้อมรอบ ไม่มีสายไฟด้านบนเลยนะครับ มีแต่งานสายไฟใต้ดินนะครับ นั้นเนี่ยก็ต้องฝังดินมานะครับฝังดินมานะครับก็ ไม่ธรรมดาครับงานสายไฟฝังดินเนี่ยก็ยุ่งยากอยู่ครับ แต่ก็ดำเนินการครับเหลือตรงนี้อีกนิดนึง ที่ต้องใส่ท่อเพิ่ม นะครับ ขนาดสนามที่นี่นะครับสนามบอลหญ้าเทียม 22 คูณ 42 ครับส่วนสนามตัวลานอเนกประสงค์เนี่ยก็คือ 16 คูณ 35 ครับ ก็ อีกไม่นานนะครับก็ใกล้จะเสร็จแล้วครับช่วงนี้ปูหญ้าพร้อมๆกันครับก็หลายไซส์ครับ ฮะก็ เต็มที่ครับบริษัททีมเทิร์ฟก็อาจจะต้องหมุนคนนิดนึงนะครับบางที่อาจจะช้านิดนึงแต่ช้าไม่นานครับเต็มที่ก็อาทิตย์หนึ่ง2 อาทิตย์แค่นั้นเองนะครับ ครับผมเพราะทีมงานเราคุณภาพนะครับ ทำงานกันเต็มที่ทุกคนครับ